สวัสดีค่ะ วันนี้ย่า มาอัปเดต เอ่อ หน่อไม้ฝรั่ง เนี่ยหน่อไม้ฝรั่งย่า เอ่อ หน่อไม้ฝรั่งย่าแบบ ขึ้นดีมาก แต่มันปลูกไว้ห้ากระถางอะ แต่ย่าขึ้นแค่สี่กระถาง แต่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย เนี่ยย่าก็จับโปรยไว้ขึ้นเยอะ ย่าว่าคงแยกได้อะ พอต้นแข็งๆแล้วย่าจะแยก แยกเอาไปปลูกกระถางอื่น นี่สองซองนะเนี่ย ได้ห้ากระถางเนี่ย อันนี้ อันนี้งามอยู่ อันนี้ อันนี้งามเยอะ นี่ กระถางนี้งามมาก เออ ขึ้นห้าต้น อ่า แต่กระถางนี้ก็ขึ้นแบบฝอยๆขึ้น ขึ้นสี่ต้น เออ แล้วยังไม่ขึ้นอีกมั้ง กำลังขึ้นหลอมแหลมอีกเนี่ย กำลังขึ้นหลอมแหลมอีก ย่าก็ว่าเขาคงขึ้นเยอะอ่ะ กระถางนี้ กระถางนี้ก็ขึ้น ขึ้นเยอะเลย เออ งามเลย เนี่ยได้แยก พอโตๆอีกหน่อยย่าจะแยก แยกเอาปลูกแล้วแขวนไว้อย่างเงี้ย อืม แขวนไว้ให้เขา เราจะได้ได้กิน เก็บกินได้ตลอด เออ ผัดกับหมูคงจะอร่อยอยู่นะ เออ หน่อไม้ฝรั่ง เออ ได้ผล ได้ผล ปลูกขึ้นอยู่ เออ อันนี้ นี่ย่าก็แต่ไม่ขึ้นสักกระถางหนึ่ง ไม่รู้ว่ายังไม่ขึ้นหรือยังไงไม่รู้อะ หรือเขายังไม่ขึ้นก็ไม่รู้อะ ย่าก็จะดูก่อน แต่อันนี้ขึ้นยาว แต่เขาก็จะไม่แข็งแรง หรือเขาเป็นอย่างนี้ย่าก็ไม่รู้ เพราะย่าเพิ่งปลูกครั้งแรก เนี่ย ต้นเขาก็จะเป็นแบบ แบบนิ่มๆแบบนี้อ่ะ แต่ย่าก็ไม่รู้ว่าเขาแข็งแรงแบบไหน อืม เดี๋ยวย่าจะ จะทดลองปลูกไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าย่า ย่าชอบกินนะ ย่าเห็น เห็นเขาปลูกแล้วเขาไอ้นี่กัน เนี่ย เนี่ย เห็นเขาปลูกแล้วเขาแบบ ถ่ายให้ดูกันแล้ว บางคนก็ปลูกกระถางตั้งแบบเนี้ย แต่ว่าของย่าไม่มีที่ตั้ง ย่าก็จะแขวน เออ อ่ะ อ่ะ แต่อันนี้ อันนี้สวยมากเนี่ย อันนี้สวยมาก เออ วันนี้ย่าก็เลยมาอัปเดต อัปเดต อ่า หน่อไม้ฝรั่ง เออ เดี๋ยวย่าจะไปอัปเดต อ่า อันนี้ก็มาอัปเดต เออ ผักสลัด ที่ย่าลง เอ่อ ถาดเพาะไว้ก็ขึ้น แต่ว่าขึ้นไม่หมดทุกหลุม หรือเขายังไม่ขึ้น ย่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ขึ้นเหมือนกัน ขึ้นหลอมแหลมแล้วเนี่ย แต่ขึ้นไม่หมดทุกหลุมหรอก อืม อันนี้ขึ้นดีอยู่นะเนี่ย เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าลืมชื่อแล้ว เพราะปลูกรวมกันสาม สามพันน่ะ แต่ขึ้นไม่หมดเนี่ย ริมริมนี้ไม่ขึ้น เนี่ย ขึ้น ขึ้นไม่เยอะ เม็ด เม็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ขึ้น อันนี้คือขึ้นน้อยอ่ะ ขึ้นน้อย ยังขึ้น เนี่ย เนี่ยเป็นหลุมๆขึ้นไม่หมดทุกหลุม นี้ อ่า ผักสลัด สลัดกินโอ๊ก เนี่ย สลัดหลายหลายพัน เออย่าก็เลยมาว่ามาอัปเดตผักสลัดให้ดู เออ แล้วก็ ก็มาจบที่หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่ง คือภูมิใจหน่อไม้ฝรั่งอ่ะ อันนี้งามอ่ะ ย่าภูมิใจ ย่าภูมิใจอันนี้มาก เพราะอันนี้งาม งามต้นใหญ่อยู่ แบบเหมือนสมบูรณ์อยู่ต้น อยู่กระถางหนึ่ง แล้วก็กระถางพวกนี้ก็เล็กๆ เออ ย่าก็เลยมาอัปเดต อ่า วันนี้ ย่า ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ คลิปไม่ยาว ย่าก็ ย่าก็จะเอาคลิปไม่ยาวหรอก เพราะว่าอัปเดตหน่อไม้ฝรั่งแค่นี้เอง ย่า ภูมิใจมากหน่อไม้ฝรั่งย่าขึ้นแล้ว เออ แต่ย่ายังไม่รู้กรรมวิธีว่าจะแยกยังไง ต้องรอคงต้องรอโตอีกหน่อยอ่ะ เออ แล้วก็ สลัด ไม่ค่อยขึ้น เม็ดพันเม็ดไม่ค่อยดี เออย่าก็เลยมาอัปเดตแค่นี้แหละจ้ะ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ